ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ รอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ สามร้อยไม่ขายค่ะเป็นกระโปรงนี่ค่ะสองร้อยบาทนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะเอาไปใส่ออกการออกงานค่ะเอาไปใส่ แบบสบายสบายอยู่บ้านค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะคุณแม่โยนออกไปเลยค่ะ อ่าผืนนี้ก็ รหัสค่ะผืนนี้ก็ เขาเรียกว่าสมอค่ะนี่ก็เป็นกระโปรงนะคะค่ะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้สั่งตัดพวกนี้ค่ะคุณแม่ซื้อมาค่ะนี่ก็สามร้อยไม่ขายขายสองร้อยบาทค่ะเป็นกระโปรงค่ะ ค่ะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะผ้าตาสก๊อตนะคะสมอค่ะ ค่ะสองร้อยบาทค่ะอ่าขายไปค่ะ คำสาย <coughs> คำสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่โปรออกไปเลยค่ะ ค่ะนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณแม่ไม่ได้สั่งตัดนะคะเป็นกระโปรงซื้อมาค่ะค่ะเอวยืดเอวใหญ่ค่ะสามสามสามสี่ใส่ได้ค่ะ ใส่แบบสบายสบายอยู่บ้านค่ะ ค่ะเงินสองร้อยบาทซื้อไปเลยค่ะสองร้อยบาทค่ะ ค่ะโปรพิเศษค่ะ ค่ะผืนนี้ ตัดป้ายนะคะ ลายราชวัตรค่ะสวยงามมากค่ะราชวัตรค่ะตัดป้ายค่ะ ห้าร้อยบาทไม่ขายขายสี่ร้อยบาทค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะโปรพิเศษค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะโปรไปเลยค่ะโปรพิเศษค่ะเป็นลายราชวัตรค่ะตัดป้ายค่ะ เอวสาม สามสองค่ะสามสิบสามสองนะคะลายราชวัตรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ รอบโปรค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ตัดป้ายค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะสภาพดีสภาพใหม่เลยค่ะ ค่ะห้าร้อยไม่ขายขายสี่ร้อยบาทค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะเอวสามสิบนะคะค่ะสวยงามมากค่ะให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะค่ะสี่ร้อยบาทนะคะเป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะรอบโปรพิเศษค่ะนี่ก็เอวสามสองนะคะลายเขาเรียกว่าลาย ลายฟองน้ำค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะ หกร้อยบาทไม่ขายขายขายอยู่สี่ร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตลับไหมมือสองนะคะเขาเรียกว่าลายฟองน้ำค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ รอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่โปรออกไปเลยค่ะ ค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทเอวสามสี่สามห้าค่ะ ค่ะนี่ก็รหัสสิบสี่ค่ะเป็นผ้าป้ายซิปข้างนะคะค่ะเอวสามสี่สามห้าค่ะราคาโปรพิเศษค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่โปรนะคะ ค่ะเป็นลายนี้ก็ลายสวยนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายตาสก๊อตค่ะลายลาย ลายลูกเต๋าค่ะ ค่ะเอวสามสี่สามห้านะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะห้าร้อยไม่ขายขายสี่ร้อยบาทค่ะโยนออกไปเลยค่ะ ค่ะคุณแม่โยนพิเศษนี่ก็สามสี่สามห้านะคะ ค่ะรหัสสิบเก้าค่ะสามสี่สามห้าค่ะ ค่ะ ห้าหกร้อยไม่ขายขายสี่ร้อยบาทค่ะโยนออกไปเลยนะคะ ค่ะคุณแม่ใส่คนเดียวไม่หมดค่ะสี่ร้อยบาทค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะโยนออกไปเลยค่ะ ค่ะนี่ก็รหัสรหัสสิบเอ็ดค่ะ ค่ะรหัสสิบเอ็ด เอว สามสองนะคะนี่ก็สีม่วงค่ะม่วงพาณิชย์นะคะสวยนะคะค่ะสภาพดีสภาพใหม่ค่ะห้าร้อยบาทหกร้อยบาทไม่ขายขายสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะรอบนี้รอบเดียวค่ะโปรพิเศษแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนี่ค่ะเขาเรียกว่าหางกระรอกลุยซีมนะคะค่ะรหัสสิบสองค่ะไปตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะผ้าไม่มีตำหนินะคะห้าร้อยบาทค่ะผ้าไม่มีตำหนินะคะ ค่ะเอาไปตัดเสื้อค่ะตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเป็นหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะสวยนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะนี้ผืนนี้ก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาสี่ร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะรหัสสิบสี่ค่ะไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะลายเล็กๆแบบนี้ค่ะเอาไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะตัดกางเกงค่ะเป็นตัดเสื้อตัดกางเกงนะคะค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสี่ร้อยบาทนะคะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะสวยมากค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะเอาไปตัดเสื้อค่ะตัดกระโปรงตัดกางเกงนะคะ ค่ะมันเป็นสีแบบสีคล้ายๆสีม่วงค่ะสีพาสเทลสีนูดๆค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สี่ร้อยบาทนะคะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะบาดแผลอยู่นิดนึงค่ะอยู่ตรง ค่ะ ค่ะนี่ค่ะนิดเดียวค่ะ ค่ะรอยเข้าเข็มฉุนไว้แล้วค่ะค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทค่ะสวยมากค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่โปรพิเศษนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นงานไหมน้อยค่ะสี่ร้อยบาทนี่ก็เหมาะสมมากนะคะสวยงามมากค่ะผ้าสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะสี่ร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะไปตัดเสื้อตัดกางเกงหรือไปเป็นผ้านุ่งสดเลยก็ได้ค่ะ ค่ะผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะห้าร้อยบาทค่ะ หกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยบาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะไม่มีบาดแผลนะคะค่ะผ้าห้าร้อยบาทผืนนี้สวยค่ะไม่มีบาดแผลค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ไม่มีบาดแผลนะคะนี่ก็ลายโฮนค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณลายจังหวัดสุรินทร์นะคะค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะท่านจะไปตัดกระโปรงตัดกางเกงก็ได้ค่ะค่ะห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเป็นลายโฮนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลค่ะเอาไปตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะตัดกระโปรงรูดก็สวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะผืนไหนที่มีบาดแผลคุณแม่ก็แจ้งให้ทราบค่ะ ค่ะอันนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ กระโปรงต่อผืนนี้นะคะเหลือตัวกระโปรงต่อผืนนี้ผืนเดียวค่ะ ห้าร้อยบาทไม่ขายขายสี่ร้อยบาทนะคะเอวยืดนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะทำยากนะคะสี่ร้อยบาทนี่ถือว่าขายขาดทุนมากๆเลยนะคะค่ะเป็นกระโปรงต่อค่ะราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะกระโปรงต่อสวยงามมากค่ะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะราคาสี่ร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ